สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม หลังจากเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ เอาใบมะเขือออกนะครับผม หรือว่าพูนมะเขือนะครับผม ออก เสร็จแล้วนะครับ อันนั้นทีมงานเรานะครับผม ฝั่งโน้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ออกแล้วก็จะ ต้นจะโล่งนะครับผม เอาใบตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับผม เสร็จงานวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นราสเบอร์รี่นะครับผม พอดี ได้มาตรงนี้พอดีนะครับผม ก็จะไปดูราสเบอร์รี่นะครับ ว่าเป็นยังไง ฝั่งนู้นก็จะเป็นทีมงานเก็บราสเบอร์รี่นะครับ เราจะมาให้ดูคร่าวๆนะครับผมเก็บราสเบอร์รี่นะครับ ได้หลายบ่
ชิมมาชิมครับ
เอาไปชิมบ่
ไปชิมเลย
ตูดสวยจัด
นะครับเก็บ ไปชิมกับพริกเกลือนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นราสเบอร์รี่ข้างในนะครับผมเขาปลูกยังไงครับเป็นโล ขึ้นลวด เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับผม นี่ครับ ราสเบอร์รี่ ลูกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นราสเบอร์รี่ของเรา นี่ครับผม มีโอกาสได้ถ่าย มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม นี่ ลูกราสเบอร์รี่นะครับ วันนี้ปลูกราสเบอร์รี่ อยู่ในโดมนะครับ ครับผมโดมราสเบอร์รี่นะครับ ลักษณะโดมจะเป็นพลาสติกนะครับผมคลุมไว้ เพื่อกันฝนกันแดด กันลมนะครับครับผม ไอ้ตรงนี้ ราสเบอร์รี่เขา น่าจะเก็บไปแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยจะ ลูกจะแดงเท่าไหร่นี่ครับผมลักษณะ ราสเบอร์รี่ ครับผม อันนี้เป็นลูกเขียวจะเยอะกว่าลูกแดงนะครับ นี่ลูกแดง ก็เวลาเก็บก็จะดึง เป็นจุกแบบนี้นะครับผม มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ฟาร์มราสเบอร์รี่นะครับผม นี่ครับ เอาเด็ดเด็ดให้ดูสดๆเลยนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับ จากต้นเลย เวลากินแล้วมันจะออก หวานหอมอมเปรี้ยวนะครับผม ราสเบอร์รี่นะครับ เป็นต้นราสเบอร์รี่เขาจะปลูกใน คล้ายๆว่าเป็นกระถางนะครับ เป็นกระถางเขาปลูกไว้ เพื่อใส่ปุ๋ยใส่น้ำจะได้ง่ายนะครับผม กระถาง ครับผม ที่ออสเตรเลียนะครับ ฟาร์มบลูเบอร์รี่ฟาร์มราสเบอร์รี่นะครับพูดผิด ครับผม ครั้นั้นก็เขาก็จะตัดต้นเพื่อจะเอามาปลูกใหม่นะครับ เพื่อจะลงกล้าเข้ามาปลูกใหม่นะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ราสเบอร์รี่ ปลูกเป็นแถวเป็นแถวในโดมนะครับผม ฝั่งนั้นก็จะเป็นต้นกล้ามะเขือที่กำลัง ลงมาปลูกใหม่นะครับแล้วก็พูนนิ่ง ต้นมะเขือเพิ่งเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน งานฟาร์มต่างแดนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับผม